สวัสดีค่ะ ต๊อกแต๊กเข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่ง่ายมากๆ ทุกบ้านต้องทำ ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดจุ้ง นี่ พระเอกของเราจุ้งที่แต๊กกะเอาไว้ก็คือสำหรับทานได้4ท่าน มีกุ้งประมาณสัก20ตัว นะคะ ท่านละประมาณ5ตัว ส่วนผสมง่ายๆข้าว นะคะ แต๊กจะเอา เกลือ1ช้อนชาโทษทีค่ะ น้ำตาล ช้อนชา พริกไทย ขาว ใส่ไปเลยชอบมากก็ใส่มาก ซอสปรุงรส ประมาณแค่1ช้อนชาก็พอ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดกันเลยค่ะ เราก็ตั้ง กระทะนะคะโดยใช้ไฟที่ปานกลางนะคะ ทอดหัวกุ้ง ไปก่อน ใส่ไปเลยค่ะขอใส่น้ำมันนิดเดียว ไปทอดหัวกุ้งให้ได้สีแล้วก็ ความหอม เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าใครแบบชอบทานหัวกุ้งจะเอาไปใส่ในข้าวผัดก็ได้นะคะ ทอดหัวกุ้ง เอาน้ำมัน มันกุ้ง ออกมา ใส่น้ำมันนะคะอีกช้อนโต๊ะนึง สีของกุ้งเริ่มจะเปลี่ยนเป็นสีที่มันแบบสุกแล้วสีส้มแล้วนะคะ กุ้งมันสุกง่ายอยู่แล้วเนาะ ใส่ซอสปรุงรสค่ะ ประมาณ1ช้อนชา ไปขอใส่น้ำมันนิดนึงช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ แล้วก็ เอากุ้งขยับขึ้นไปหน่อย นะคะ ใส่ไข่ทั้งหมด4ฟอง ตีไข่ เราก็ใส่ข้าว ที่เราแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ ต้องใช้ข้าวที่แช่เย็นนะ เพราะว่า เม็ดข้าวมันจะเรียงตัวกันสวยนะคะ แล้วก็เวลาที่ผัดออกมาเนี่ยมันจะไม่เละ เนี่ยค่ะ แล้วก็ บี้ให้ข้าวมันแตกเม็ด ตอน ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ ต้นหอมลงไปเลย สีสันสวยงาม พอใส่ต้นหอมลงไปคลุกแค่แบบสัก 3-4 ทีนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะ ความร้อนของข้าวเนี่ยมันก็จะทำให้ ตัวต้นหอมสุกไปเองนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ Cooking by Tak ด้วยนะคะ